สวัสดีครับ มาพบกับ The Mario ครับ วันนี้ครับผมพาทุกท่านครับมาที่โครงการ The Falcon หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งตู้เสื้อผ้า Next นะครับเป็นตู้ชุดใหญ่เลยนะครับกับหมู่บ้านที่บอกเรียกว่าหรูหราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเรียกว่าหุบเขาสวยงามมากๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับเหตุผลที่เขาเลือกเราเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเลือกจากที่ว่ามันเป็นระบบ modular นะครับ modular คืออะไรนะครับผมอยากจะเปิดหัวคลิปแบบนี้ว่าระบบ modular เป็นลักษณะงานที่เรามีการออกแบบดีไซน์ไว้อยู่แล้วนะครับให้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกหน้าบาน สามารถเลือกฟังก์ชัน เลือกสีนำมาประกอบกัน เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าเฟอร์นิเจอร์แบบระบบ modular ที่ผมกำลังมาติดตั้งกับลูกค้าเนี่ยนะครับทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเราก็สวยสดงดงามแค่ไหนและราคาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ติดตามชมให้จบนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปชมกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าการติดตั้งตู้เสื้อผ้า Next นะครับที่โครงการ The Circle นะครับหัวหินนะครับก็ถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับโอ้โหบ้านที่นี่ครับสวยมากๆเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้เป็นสีสีน้ำตาล หรือภาษาผมเรียกว่าสี brown Nordic นั่นเองนะครับถือว่าสวยเลยทำทั้งแถบเลยนะครับก็ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เอาหน้าบานปิดนะครับต้องการเป็นแบบบานเปิดแบบเดินเข้ามาเป็นห้องเอ่อ walk in closet เนี่ยเห็นไหมเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เจอนี่เลย อันนี้ถ้าเกิดใครคุ้นเคยเนาะตู้นี้เขาเรียกว่าตู้รหัส จี หก นะครับข้อดีเลยตู้นี้คือจะสามารถใส่เสื้อผ้าที่เป็นแนวยาวได้นะครับแล้วก็จะมีลิ้นชักข้างล่างสองบานแบบนี้ครับนี่ อ่าเป็น soft close นะครับนี่นะ soft close ถือว่าเป็นตู้ที่เป็นไฮไลท์ของ จี เซเว่น เลยก็ได้ เพราะว่าเป็นตู้ที่อเนกประสงค์แล้วก็เก็บของได้เยอะแล้วก็ใส่ลิ้นชักเนี่ยได้เยอะมากแล้วด้านบนเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้เนี่ยสูงประมาณสักสามสิบเซนยังใส่ของด้านบนได้อีกนะครับพอมาดูฝั่งนี้ครับนี่ครับต้องบอกว่าลูกค้านะเลือกการเรียงตู้ได้สวยมากนะเขามีการเลือกแบบทำให้มันสมมาตรกันทั้งดีไซน์ทั้งเรื่องสีโอ้สวยได้ชมเลยลูกค้าก็ถือว่ามีรสนิยมและ taste ใช้ได้เลยนะครับอ่าอย่างตัวนี้ครับก็เป็นตัวที่เป็นรหัส จี สอง นะครับก็จะพอดีระยะห้องมันค่อนข้างแคบนิดหนึ่งเนาะเลยระยะผมคงดูถ่ายได้ไม่ไกลมากนะครับ จี สอง ก็คล้ายๆกับ จี หก เมื่อสักครู่นี่ครับนะครับถึงก็จะมีลิ้นชักกลางเนี่ยอยู่ตรงนี้คู่กันข้างล่างก็นี่ว่างเปล่าแบบนี้เลยนะครับซึ่งสามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้แล้วก็แน่นอนครับลิ้นชักเราทุกอย่างทุกใบเป็น soft close หมดนะครับเพื่อผมว่าสีน้ำตาลสวยนะนะผมว่าสวยเลยแหละนะครับแล้วก็บวกกับไฟดาวไลท์ข้างบนแบบโอ้สวยนะครับแล้วก็นี่ครับอันนี้จะเป็นตู้รหัสที่ชื่อว่า G จี แปด นะครับ นี่ก็สวยเช่นเดียวกันนะมันจะมีลิ้นชักตรงกลางสองอันนอกนั้นจะเป็นชั้นเก็บของ อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของเขาเรียกว่าเป็น center ของตู้ชุดนี้เลยครับนะครับจริงๆเป็นตู้ จี สาม นะคือ จี สาม คือจะมีราวบนกับราวล่าง แต่ว่าราวข้างล่างเชื่อชั้นล่างเนี่ยเขาลูกค้าเอามา custom นิดนึงเพื่อให้เก็บของตามที่ลูกค้าต้องการใช้งาน แล้วก็ทำการ custom ให้นะครับอย่างสวยงาม ซึ่งจะการเป็นการเก็บตู้เซฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับนี่ครับเห็นไหมเมื่อกี้เป็นตู้ จี แปด ใช่ไหมมันก็จะเดี๋ยวจะสลับข้างกันจากตรงกลางเนี่ยถ้าดูโดยรวมแล้วจะสวยมากนะครับนี่ก็จะเป็นตู้ จี หก อ่าอ่าที่โทษทีครับ จี สอง แล้วก็ จี หก เห็นไหมเพราะว่ามันจะ balance ซ้ายขวาพอดีเป๊ะเลยนะครับซึ่งตอนนี้ช่างก็ทำใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนจบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจอาจถามลูกค้าหนึ่งว่าทำไมถึงชอบตู้เสื้อผ้าระบบ modular ของ จี เซเว่น Next เรานะครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาติดตั้งที่บ้านคุณเดวิดนะครับซึ่งอยู่ที่หัวหินนะครับเป็นตู้เสื้อผ้า Next นะครับก็เดี๋ยวลองสอบถามคุณเดวิดนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกเราแล้วก็มีความพึงพอใจในเอ่อสินค้าและก็บริการของเราไหมนะครับ Hello, how are the why why you uh, select uh, for our
Well, um, initially I looked on the internet through sort of um, Facebook and through Instagram.
อืม
I saw yours along with a couple of others.
อือ ฮึ อ่าฮะ
You came back very fast and, and contacted me, and I was impressed that you turned up, actually said, we'll come and see you.
อื ม
And you were there within the day that you said you would be there.
อ๋อ อ่าฮะ
And we had a really good chat where we sat down. I was impressed with the with the C A D doc- documents that you gave, the descriptions, everything that you did on that document is in there.
Ah, it's the same same as the picture that you saw.
It's, it's, it's exactly as we decided.
Oh, okay. And after the the working working is finished,
Yes.
what about your feeling?
Oh, I'm honestly, I'm a bit blown away. It's really, <laughs> really nice. I'm, I'm really happy, honestly, because I look at, I have a photograph of the initial
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
thing that we, you know, your drawings,
Yes, yeah, yeah, yeah.
and I walk in there and it's, it's exactly the same.
Uh-huh. Okay.
And the guys have been swift, tidy, quiet,
Uh-huh.
got on with it. Really good. Really, really happy.
And what do you think that we use only two days to make it?
Well, you said you would be here till Monday,
Uh-huh.
and you finished on Saturday. So like, I'm, I'm, that's, that's fine.
<laughs>
But also, you were very competitive on price.
Okay.
Obviously, I talked to a number of others,
Mm-hmm.
and there were vastly different prices. But I think the quality is much the same.
Oh. Uh-huh.
But I'm happy with the price, the quality, and the service, more importantly.
Okay. Thank you very much. Thank you very much.
That, that's, that's from my perspective.
Thank you very much.
No problem.
โอเคแล้วคุณคุณเบลล่ะครับ มีความรู้สึกไงบ้างครับ
อ่าตอนแรกคุยกับแฟนว่าแฟนเอาเอาให้ดูว่านี่เพจเนี่ยฉันเจอเพจนี้มานะเธอว่ามันมีอ่ามีความน่าเชื่อถือไหมหรือยังไงยังไงนางก็เอามาให้ดูใช่เอามาให้ดูอืมก็เข้าไปดูอ๋อก็บริษัทใหญ่อยู่นะอะไรประมาณนั้นอ่ะก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเธอเลือกที่จะใช้บริการบริษัทนี้เธอก็
ครับ เรียกเข้ามาเลย
เข้ามาเข้ามาเลยแล้วก็ให้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับราคาหรือว่ากับสเปคกับ
ครับผม อ่า ครับผม
ต่างๆค่ะ
อ่า แล้วครับแล้ววันนี้พอเห็นงานที่เสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ สูงมาก สูง แต่เมื่อวานนี้เคยเข้าไปดูอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบอะไรหมดใช่ค่ะแต่ว่าวันเนี้ยเข้าไปดูสวยมาก
ฮะ ยังไม่เรียบร้อยอ่าครับผม สวยมากนะครับโอเคเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
อืม อืม ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
Uh, just one thing I would say, if you have any customers that might be a bit like that, you can give them my phone number
yes อืม โอเค
and tell them to call me and ask.
Oh, thank you so much.
No problem. I, I'm happy to recommend because you've done a good, great job.
Thank you so much.
Thanks. Thanks, guys.
Thank you thank you so much. Thank you so much.
ขอบคุณมากค่ะ
Super Mario.
Yeah,
<laughs> Super real.
มาเดียว
<laughs> โอเค
Thanks, guys.
Thank you.
No, really happy.
Thank you.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานติดตั้งตู้เสื้อผ้า Next นะครับที่โครงการ The Focal ปามาริหัวหินนะครับต้องบอกเมื่อกี้ทางลูกค้าคุณเอ่อคุณเดฟเป็นยังไงบ้างครับพี่นิด
เดวิด โอ้โห ชมซะตัวลอยเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ที่เขาที่แปลแปลที่เขาชมมานะครับ ก็คือตั้งแต่ที่เขาได้เจอเราในเพจนะครับ แล้วก็เขาก็ลองเปรียบเทียบดูกับอีกหลาย
อืม
ๆ เจ้านะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเออไหนลองติดต่อเราเข้ามา
อืม เราต้องพูดความจริงว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราทำอะครับเราพยายามคิดถึงในมุมลูกค้ามากที่สุดเนาะ
ใช่
เราคำนึงว่าลูกค้าจะได้อะไรได้ประโยชน์สูงสุดคุณภาพต้องดีด้วยอย่างเช่นเอ่อขนาดของความหนาของไม้เนี่ยเราก็ใช้
ใช่
สิบเก้า มิลนะพี่นิดนะ
ใช่ ถูกต้อง
ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยอาจจะมีที่เราเห็นอาจจะสิบห้า สิบหก มิลนะฮะเราใช้ความหนาแบบเอาให้เต็มที่เลยนะครับแล้วบวกกับราคาต่างๆที่เรามองว่าเอ่อให้เหมาะสมกับยุคนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปแบบ
ใช่
modular ซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างออกแบบมาสำหรับลูกค้าในยุคนี้นะคือต้องการความเร็วความประหยัดแล้วก็คุณภาพด้วย
ใช่ครับแล้วก็ระยะเวลาในการที่เราทำงานนะครับก็ไม่นานเลยนะครับ
นะ อืม
เพราะว่าอันเนี้ยเราผลิตเสร็จจากโรงงานมาจบหมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็มาประกอบที่นี่เนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้ถ้าไซส์ขนาดนี้เนี่ยเกือบหกเมตรนะฮะเกือบหกเมตรเลยนะ
อืม อืม หกเมตรเกือบหกเมตรนะห้าเมตรแปดห้าเมตรเก้าเลยอืม
ความยาว นะครับใช่ ก็น่าจะมีประมาณ สามถึงสี่ วันแหละนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆมาทำจริงๆเนี่ยแค่สองวันเองนะครับสองวันจบแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ลูกค้าประทับใจมากแล้วก็เขาก็สรุปไว้ว่าเขาก็ประทับใจสุดๆเลยนะครับตรงที่ว่า
อืม ใช่ ใช่ อืม เสร็จไว
คุณภาพของงานดีใช้วัสดุดีเรียบร้อยนะครับแล้วก็แบบยังไงเนี่ยของจริงอย่างนั้นเลยครับ
ใช่แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ เออ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วก็เป็นจากลูกค้าจริงๆเลยนะครับไม่มีการเตรียมไม่มีสคริปต์นะครับก็ใครที่สนใจนะตู้เสื้อผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะครับต้องบอกว่า G เซเว่น นะครับเรามีทั้งสินค้าที่ออกแบบ custom ขึ้นมาให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเลยหรือจะเป็นงานที่เป็นระบบ modular อย่างตู้เสื้อผ้า
อืม
ที่โชว์ในแบบนี้นะฮะก็ก็เน้นเรื่องความเร็วความประหยัดแล้วก็สวยงามด้วยนะครับก็ติดต่อมาที่เพจแล้วก็ทีมงานของเราได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เราพบกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ